การพูดโน้มน้าวใจเรื่องไฟป่าที่ทำให้เกิดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ความหมาย การโน้มน้าวใจคือการใช้ท่าทาง สีหน้า และการแสดงออกเพื่อให้ผู้ฟังเข้าใจ คล้อยตาม และเชื่อถือสิ่งที่ผู้พูดต้องการสื่อ ลักษณะของการโน้มน้าวใจ ใช้ถ้อยคำที่ชัดเจน เข้าใจง่าย มีพลังในการสื่อสาร ตัวอย่างเช่น ไฟป่าไม่ได้ทำลายแค่ต้นไม้ แต่ทำลายลมหายใจของเราทุกคน ข้อความนี้มีพลังโน้มใจ เพราะชี้ให้เห็นว่าไฟป่ากระทบโดยตรงต่อชีวิตมนุษย์ ไม่ใช่แค่ธรรมชาติ พร้อมทั้งใช้คำที่สร้างความรู้สึกร่วมและความรับผิดชอบร่วมกัน จึงปลุกจิตสำนึกและกระตุ้นให้ผู้อ่านลงมือแก้ไขปัญหา การใช้เหตุผลที่น่าเชื่อถือและมีหลักฐานรองรับ ตัวอย่างเช่น งานวิจัยจากองค์การอนามัยโลกยืนยันว่ามลพิษ พี เอ็ม สองจุดห้า จากไฟป่าเป็นสาเหตุสำคัญที่เพิ่มความเสี่ยงโรคปอดเรื้อรัง หัวใจ และมะเร็ง หากเราหยุดไฟป่าได้ เราก็จะหยุดภัยเงียบที่ทำลายสุขภาพคนทั้งชุมชนได้เช่นกัน ข้อความนี้ชี้ให้เห็นว่าการยกแหล่งอ้างอิงจากองค์การอนามัยโลก และการอธิบายเหตุผลอย่างเป็นลำดับตั้งแต่สาเหตุไฟป่าไปจนถึงผลกระทบต่อสุขภาพ ช่วยเพิ่มความน่าเชื่อถือและทำให้เราสรุปเรื่องการหยุดไฟป่ามีพลังในการโน้มน้าวใจมากขึ้น มีการใช้เหตุผลที่น่าเชื่อถือและมีหลักฐานรับรอง ตัวอย่างเช่น ควันจากไฟป่าอาจดับแสงตะวัน แต่เราจะไม่ยอมให้มันดับลมหายใจของลูกหลานเรา ข้อความนี้ใช้ถ้อยคำชัดเจนและสะเทือนอารมณ์ กระตุ้นให้ผู้อ่านเกิดความห่วงใยและความรับผิดชอบต่ออนาคตของลูกหลาน จึงปลุกจิตสำนึกให้ร่วมกันป้องกันทั้งเพื่อตนเองและคนรุ่นต่อไป เลือกใช้คำที่เหมาะสมกับกลุ่มเป้าหมาย ตัวอย่างเช่น ถ้าไม่มีป่าอากาศที่เธอหายใจก็จะเต็มไปด้วยฝุ่นพิษ มาช่วยกันรักษาป่าเพื่ออนาคตของเราเอง ข้อความนี้ใช้ภาษาวัยรุ่นที่เป็นกันเองทำให้เข้าถึงง่ายและไม่เคร่งครัด พร้อมชี้ให้เห็นผลกระทบโดยตรงต่อชีวิต จึงช่วยให้เยาวชนตระหนักว่าไฟป่าและ พี เอ็ม สองจุดห้า เกี่ยวข้องกับอนาคตของพวกเราโดยตรง ใช้ภาษากระตุ้นให้เกิดการตอบสนองหรือการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม ตัวอย่างเช่น อย่าปล่อยให้ไฟป่ากับควันพิษเป็นฆาตกรเงียบที่พรากชีวิตคนที่คุณรัก ข้อความนี้ใช้ถ้อยคำเร้าใจและเปรียบเทียบแรง สร้างอารมณ์ผูกพัน ทำให้ผู้อ่านตระหนักถึงอันตรายและเกิดแรงจูงใจลงมือป้องกันทันที กลวิธีการใช้ภาษาโน้มน้าวใจ การใช้เหตุผลและหลักฐาน ตัวอย่างเช่น องค์การอนามัยโลกระบุว่า การหายใจเอา พี เอ็ม สองจุดห้า จากไฟป่าเป็นเวลานานเสี่ยงต่อโรคหัวใจและหลอดเลือดมากขึ้นถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ การหยุดไฟป่าจึงไม่ใช่แค่รักษาป่า แต่คือการรักษาชีวิตของเราเอง การใช้คำถาม การใช้คำถามปลายเปิด สี่คำถามเชิงชวนคิด ตัวอย่างเช่น วันนี้คุณเลือกจะเผาป่าหรือเลือกจะรักษาลมหายใจให้กับคนที่เรารัก ข้อความนี้ใช้คำถามเชิงเลือกและถ้อยคำสะเทือนอารมณ์ เช่น คนที่เรารัก เพื่อกระตุ้นให้ผู้อ่านคิดตามเกิดความห่วงใยและพร้อมเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม การเปรียบเทียบหรือยกตัวอย่าง ตัวอย่างเช่น ควันจากไฟป่าก็เหมือนขโมยที่มองไม่เห็น มันแอบขโมยสุขภาพและลมหายใจของเราไปทุกวัน การใช้อารมณ์ ตัวอย่างเช่น เสียงไอของเด็กเล็กคือเสียงเตือนที่ดังที่สุด ว่าควันไฟป่ากำลังพรากอนาคตของพวกเขาไปทีละน้อย ข้อความนี้ใช้ภาพและคำสะเทือนอารมณ์ เช่น เสียงไอและพรากอนาคต เพื่อสร้างความห่วงใย กระตุ้นอารมณ์ร่วม และโน้มน้าวใจให้ผู้อ่านอยากปกป้องเด็ก ข้อความนี้เปรียบเทียบควันไฟป่ากับ ขโมย สร้างภาพชัดเจนและความหวาดกลัว ทำให้ผู้อ่านตระหนักและอยากป้องกัน การใช้ถ้อยคำที่เร้าใจหรือมีน้ำหนัก ตัวอย่างเช่น อย่าปล่อยให้ไฟป่ากับควันพิษเป็นฆาตกรเงียบที่พรากชีวิตคนที่คุณรัก ข้อความนี้เปรียบเทียบไฟป่ากับฆาตกรเงียบ และใช้คำว่า คนที่คุณรัก กระตุ้นอารมณ์ ทำให้ผู้อ่านตระหนักและอยากป้องกันทันที การกล่าวย้ำและเน้นประเด็นสำคัญ ตัวอย่างเช่น หากเราไม่หยุดไฟป่าวันนี้อากาศเสีย พรุ่งนี้สุขภาพเสีย และวันต่อไปอาจเป็นชีวิตที่เสียไป ข้อความนี้ใช้คำเรียงลำดับผลกระทบและถ้อยคำหนักแน่น เช่น เสียไป ทำให้ผู้อ่านตระหนักถึงความรุนแรงและความเร่งด่วนของปัญหา กระตุ้นอารมณ์และโน้มน้าวให้ลงมือหยุดไฟป่า